การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ 2019 หรือ โควิด ส่งผลกระทบร้ายแรงไปทั่วโลกเป็นเวลานานกว่า 2 ปี ทำให้มนุษย์ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตตามแนวทางการควบคุมโรคที่รัฐบาลแต่ละประเทศเสนอและออกกฎหมายการควบคุมโรคโควิด การศึกษานี้จึงมีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาเปรียบเทียบการใช้พื้นที่สาธารณะในช่วงก่อนและระหว่างการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ 2019 ซึ่งจะสามารถใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาพื้นที่สาธารณะที่ตอบสนองต่อพฤติกรรมปกติใหม่ที่เหมาะสมกับบริบทประเทศไทยได้ ทำการศึกษาโดยการทบทวนการศึกษาที่เกี่ยวข้องควบคู่กับการสำรวจพฤติกรรมในการใช้พื้นที่สาธารณะ มุ่งเน้นประเด็นด้านปริมาณการสัญจร การเลือกใช้เส้นทาง และปฏิสัมพันธ์ในพื้นที่ โดยเลือกพื้นที่ที่มีการศึกษาไว้แล้ว เพื่อนำไปเปรียบเทียบกับรูปแบบการใช้พื้นที่สาธารณะในช่วงก่อนการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ 2019 ได้ จากการศึกษาพบว่าการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ 2019 ส่งผลให้พื้นที่สาธารณะเปลี่ยนไปใน 2 ประเด็น คือ การเปลี่ยนแปลงด้านกายภาพ และพฤติกรรมการใช้พื้นที่สาธารณะ การเปลี่ยนแปลงด้านกายภาพพบว่าอาคารพาณิชยกรรมถูกปิดและปรับเปลี่ยนเป็นที่อยู่อาศัย มีการจำกัดทางเข้าออกพื้นที่สวนและวัด เพื่อคัดกรองคนเข้าใช้งาน มีการวัดอุณหภูมิ การลงชื่อเข้าออกพื้นที่ และการควบคุมไม่ให้จำนวนคนใช้งานมากเกินไปในช่วงเวลาเดียวกัน อีกทั้งยังปิดพื้นที่ลานเพื่อตอบสนองต่อแนวทางการป้องกันโรค ด้านพฤติกรรมการใช้พื้นที่สาธารณะของคนเดินเท้า พบว่าปริมาณผู้ใช้งานพื้นที่สาธารณะลดลง อัตราการสัญจรผ่านของคนเดินเท้ากระจุกอยู่บริเวณพื้นที่ที่เชื่อมต่อกับการเดินทางด้วยระบบขนส่งมวลชน คนเดินเท้าในพื้นที่มีวัตถุประสงค์ของการใช้พื้นที่สาธารณะเพื่อการสัญจรผ่าน ซึ่งแตกต่างจากช่วงก่อนการระบาดที่มีวัตถุประสงค์ในการใช้พื้นที่สาธารณะเพื่อทำกิจกรรมทางเลือกและกิจกรรมทางสังคม ไม่พบนักท่องเที่ยวต่างชาติที่อยู่ในพื้นที่ เนื่องมาจากการล็อกดาวน์ประเทศ ผู้ใช้งานพื้นที่สาธารณะมีการป้องกันตัวเองจากการติดต่อของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ 2019 โดยการสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่อยู่บนพื้นที่สาธารณะ แม้ว่าในพื้นที่สาธารณะจะไม่มีจุดบริการเจลแอลกอฮอล์ แต่ผู้ใช้พื้นที่สาธารณะล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ส่วนบุคคลเมื่อสัมผัสสิ่งของสาธารณะ มีการเว้นระยะทางกายภาพกับบุคคลที่ไม่รู้จัก ไม่จับกลุ่มกันเกินกว่า 3 คน และเกิดกิจกรรมยอดนิยมใหม่ คือการเล่นเซลฟ์สเก็ต ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ต้องใช้การเว้นระยะห่างทางกายภาพระหว่างการประกอบกิจกรรม แต่ยังส่งเสริมการมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างบุคคลได้